บทที่ 301 คุณเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม หลินยี่ยื่นหน้าจอโทรศัพท์มือถือให้กับพนักงานต้อนรับหญิง เคยเห็น พนักงานต้อนรับหญิงพยักหน้า เยี่ยมมาก หลินยี่กล่าวด้วยรอยยิ้ม ในที่สุดฉันก็พบมัน เธอมากับผู้หญิงคนอื่นหรือไม่ ดูเหมือนว่า พนักงานต้อนรับหญิงกล่าว หลินยี่กล่าวว่า โปรดช่วยฉันตรวจสอบซาโอริคาโดวากิอาศัยอยู่ในห้องนั้น ฉันขอโทษฉันไม่สามารถบอกข้อมูลของแขกได้ แผนกต้อนรับหญิงส่ายหัวพร้อมความมืออาชีพของเธอ จริยธรรม หลินยี่พับมือของเขาที่แผนกต้อนรับและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ฉันเป็นแฟนของเธอ ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์เธอ จริงเหรอ พนักงานต้อนรับหญิงสงสัยในคำพูดของหลินยี่ แน่นอน หลินยี่พูด คุณคิดว่าฉันดูเหมือนคนเลวหรือเปล่า ไม่จำเป็นหรอก พนักงานต้อนรับหญิงพึมพำ คนที่หน้าตาดีสมัยนี้มักหลอกลวงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วฉันจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าฉันไม่ใช่คนเลว หลินยี่มองไปที่พนักงานต้อนรับหญิงและพบว่าเธอดูโอเค เขาก็เลยแซวว่า ทำไมเราไม่รอให้เธอเลิกงานก่อนละและไปหาอะไรกินที่ดื่มกาแฟและพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตของคุณละเธอจะเห็นว่าฉันเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า พนักงานต้อนรับหญิงยิ้มเยาะ คุณมีแฟนแล้วและคุณยังเข้ามาหาฉันอีกรู้ไหมว่าคนคนนั้นเป็นคนไม่ดีในทันที นี่คุณคิดผิดแล้วหลินยี่ส่ายหัว การมีแฟนหมายความว่าฉันมีคนที่ฉันกำลังเดทอยู่ การแต่งงานเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อชีวิต ดังนั้นจึงต้องเลือกภรรยาอย่างระมัดระวัง หลังจากเธอกับฉันกินข้าวมื้อนี้แล้ว เธออาจพบว่าเราเป็นคู่กันโดยธรรมชาติ ถึงเราจะเข้ากันไม่ได้เรายังเป็นเพื่อนกันได้นะเมื่อคุณมาที่โตเกียวเพื่อเล่นในอนาคตคุณยังสามารถมีไกด์ได้ฟรีด้วยคุณคิดอย่างนั้นหรือเปล่า พนักงานต้อนรับหญิงเห็นว่าหลินยี่หล่อมากและสิ่งที่เขาพูดก็สมเหตุสมผลเธอสามารถผูกมิตรกับหนุ่มหล่อและอวดเพื่อนๆของเธอได้เป็นการดีที่จะตัดผมและแก้ปัญหาความต้องการทางสรีรวิทยา เมื่อพนักงานต้อนรับหญิงกำลังจะให้เลขห้องของซาโอริคาโดวากิแก่หลินยี่แขกที่ไม่ได้รับเชิญก็เข้ามา ฉันขอโทษแขกคนนี้ ฉันเห็นคุณยืนอยู่ที่แผนกต้อนรับมาสักพักแล้ว คุณต้องการความช่วยเหลือไหม พนักงานโรงแรมที่มีผิวสีเข้มพูดกับหลินยี่ หลินยี่กล่าวว่าไม่จำเป็นฉันแค่ดูลักษณะโรงแรมของคุณ คุณคิดอย่างไร พนักงานเสิร์ฟผิวดำถามอย่างว่างเปล่า ที่นี่ค่อนข้างดี ฉันแค่พักที่นี่ หลินยี่เคาะโต๊ะแล้วพูดกับพนักงานต้อนรับหญิงว่าช่วยฉันเปิดห้องใหญ่หน่อย ตกลงค่ะ พนักงานต้อนรับหญิงเคาะคอมพิวเตอร์อย่างเคร่งขรึม แล้วพูดว่าโปรดแสดงตัวตนของคุณ หลินยี่ยื่นใบขับขี่ปลอมและธนบัตรให้กับพนักงานต้อนรับหญิง เขาเหลือบมองบริกรผิวคล้ำและพูดว่าอะไรมีอะไรอีกไหม ฉันจะพาคุณขึ้นไปเอง พนักงานเสิร์ฟผิวเข้มพูด ไม่ต้อง ฉันจะขึ้นไปเอง หลินยี่โบกมือปฏิเสธไปทำธุระของคุณซะ พนักงานเสิร์ฟผิวคล้ำเหลือบมองที่แผนกต้อนรับและพูดว่าถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือโทรหาผมได้โดยตรง พูดจบเขาก็จากไป หลินยี่เผชิญหน้ากับพนักงานต้อนรับหญิงและยิ้ม ฉันพนันได้เลยว่าผู้ชายหล่อแค่คิดว่าฉันรังควานคุณ คุณรังควานฉัน พนักงานต้อนรับหญิงพูดพลางแกล้งทำเป็นโกรธ แล้วทำไมคุณไม่บอกเขาล่ะ หลินยี่พูดด้วยรอยยิ้ม ฉันเห็นว่าเขาสนใจคุณแววตาของฉันตอนนี้เต็มไปด้วยความตื่นตัว เขาน่าเบื่อเกินไป หญิงสาวพนักงานต้อนรับทำหน้าบึ้ง เอาจริงเอาจริงก็ไม่น่าสนใจเลยที่จะอยู่กับเขา คุณอยากอยู่นานแค่ไหน ฉันอยากอยู่สักคืนหนึ่ง หลินยี่พูดด้วยรอยยิ้มแต่นั่น ไม่เป็นไรถ้าคุณต้องการให้ฉันอยู่ต่ออีก2-3 คืน ฉันไม่สนใจว่าคุณจะอยู่กี่คืน พนักงานต้อนรับหญิงยื่นเงินทอนใบแจ้งหนี้กุญแจและใบขับขี่ปลอมให้หลินยี่ มีแผ่นกระดาษคั่นระหว่างใบขับขี่ปลอมกับใบกำกับสินค้า โดยเขียน304ไว้บนนั้นซึ่งต่างจากหมายเลขกุญแจห้อง เห็นได้ชัดว่าหมายเลขนี้เป็นบ้านของซาโอริ หลินยี่กล่าวว่ายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไป พนักงานต้อนรับหญิงคิดว่าหลินยี่ไม่เห็นโน้ตและเตือนว่ามันติดอยู่ในนั้น ฉันกำลังพูดถึงหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ หลินยี่ถามเธอ พนักงานต้อนรับหญิงไม่พูดเธอฉีกกระดาษอีกแผ่นเขียนหมายเลขโทรศัพท์และส่งให้หลินยี่ ฉันจะโทรหาคุณในภายหลัง เมื่อหลินยี่จากไปเขาก็โบกมือให้อีกฝ่ายซึ่งทำให้พนักงานต้อนรับหญิงอ้าปากค้าง รู้สึกดีมาก เมื่อมาถึงประตูห้อง304หลินยี่ก็เคาะประตูและพึมพำมันจะเร็วเกินไปไหมบางทีฉันควรจะไปกินข้าวแล้วกลับมาใครหลินยี่เปลี่ยนเสียงของเขา ฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟและมีคนขอให้ฉันส่งจดหมายถึงคุณในตอนนี้ ประตูโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่มีตาแมว เมื่อซาโอริคาโดวากิได้ยินว่าเธอมีจดหมายมาถึงตัวเอง เธอเปิดประตูด้วยความสงสัย ใครเป็นคนส่งจดหมายให้ฉัน ทันทีที่ประตูเปิดซาโอริคาโดวากิเห็นหลินยี่เธอแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น เธอรีบเปลี่ยนเสียงด้วยความประหลาดใจ เธอถามว่าหลินยี่ คุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณคิดว่าอย่างไร หลินยี่ยิ้มโดยไม่พูดอะไรไร้สาระเขาผลักประตูและบุกเข้ามา คุณคิดจะทำอะไร ซาโอริคาโดวากิร้องออกมาด้วยความตื่นตระหนกและในขณะเดียวกันก็ก้าวถอยหลังและพูดว่าคุณจุดๆอย่าเข้ามาฉันจะแจ้งตำรวจ เขาปิดประตูด้วยเสียงปังและหลินยี่ก็ก้าวไปทีละก้าวเขาบังคับซาโอริคาโดวากิให้ล่าถอยโบกมือเชิญชวนและกล่าวว่ารายงาน มาดูกันว่าใครกลัวตำรวจมากกว่าที่จะเรียกตำรวจซาโอริคาโดวากิหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอออกมาแล้วพูดกับหลินยี่อีกครั้งฉัน จุดๆฉันจะเตือนคุณครั้งสุดท้ายคุณ ถ้าคุณไม่ออกไปฉันจะโทรแจ้งตำรวจ บอกว่าคุณบุกรุกเป็นการส่วนตัวและยังต้องการ เจตนาที่จะมีเพศสัมพันธ์กับฉันหลินยี่ยิ้มจากนั้นตำรวจก็พบคุณนอกจากนี้ยังมีสาวสวยอายุ 16 ปีถูกมัดอยู่ในห้องจับกุมคุณแล้วดำเนินคดีคุณในข้อหาลักพาตัว ซาโอริคาโดวากิตัวแข็งเนื่องจากอีกฝ่ายสามารถหาที่แห่งนี้ได้ไม่ใช่โดยการโกงอย่างแน่นอน อาศัยการหลอกลวงแต่ที่จริงรู้ว่าผู้คนถูกลักพาตัวไปเอง เธอมองไปที่หลินยี่อย่างไม่เชื่อและพูดว่าคุณรู้ได้อย่างไร ฉันเป็นนักสืบ มันไม่ง่ายเลยที่จะสืบสวนเรื่องพวกนี้ หลินยี่แค่พูดไร้สาระเมื่อเขาเปิดปากของเขา เมื่อเขาต้องการจะพูดคำหรือสองคำที่พอจะแซงทำเป็น ทันใดนั้นประตูก็เปิดออก ร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาและพุ่งเข้าหาหลินยี่ บทที่302 สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกินไป และการลอบโจมตีก็เร็วเกินไป แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือหลินยี่แกล้งทำเป็นหลบไม่ได้ อย่างที่เราทราบกันดีว่าผู้คนไม่มีสมองเมื่อแสร้งทำเป็นว่ามีพลัง ดังนั้นหลินยี่จึงถูกผู้โจมตีโยนลงไปที่พื้น ผู้ลอบโจมตีกลายเป็นพนักงานเสิร์ฟผิวคล้ำใส่แว่น หลังจากที่เขาปราบหลินยี่เขาก็พูดกับซาโอริคาโดวากิว่าคุณโอเคไหม ฉันสบายดี จู่ๆก็มีประตูริซ่าออรี่ตอบสนองไม่ได้เล็กน้อย เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะฆ่าใครสักคนระหว่างทางไปช่วยเธอ เฮ้ พนักงานเสิร์ฟผิวคล้ำพบว่าเขาไม่สามารถปราบปรามหลินยี่ได้ เขารีบตะโกนว่าออกไปก่อนแล้วแจ้งตำรวจ ซาโอริคาโดวากิตกตะลึงครู่หนึ่งโดยรู้ว่านี่เป็นโอกาสเธอตอบว่าได้ เธอรีบคว้ากระเป๋าแล้ววิ่งออกไป ขณะที่เธอทิ้งเท้าไว้ผมของบริกรผิวดำก็ถูกจับโดยหลินยี่และโยนออกไป หลินยี่ยืนขึ้นอีกครั้งและสะบัดผมสองสามเส้นออกจากมือของเขา เขาขมวดคิ้วที่บริกรผิวดำแล้วพูดว่าคุณรู้ไหมว่าคุณเพิ่งปล่อยอาชญากรไป อาชญากร ฉันคิดว่าคุณเป็นอาชญากร อัญญประกาศคู่ พนักงานเสิร์ฟผิวคล้ำลุกขึ้นจากเสื่อทาทามิและหลังจากช่วยแว่นตาของเขาแล้วเขาก็พุ่งไปที่หลินยี่อีกครั้ง เมื่อเขารีบเร่งเขามีโมเมนตัมมากมายและเมื่อมองแอลวอบอหนึ่งเขาก็รู้ว่าเขาเป็นคนประเภทที่มักจะทะเลาะกัน อีกฝ่ายไม่เข้าใจสถานการณ์ดังนั้นเขาจึงเริ่มต้นและเมื่อมองแอลวอบอหนึ่งเขาก็รู้ว่าเป็นผู้ชายที่มีกล้ามเนื้อทั้งหมดในสมองของเขา ในการจัดการกับผู้ชายแบบนี้ไม่มีทางที่จะสื่อสารกับเขาได้ในตอนนี้ และคุณต้องฆ่าเขา พนักงานเสิร์ฟผิวดำกระโดดขึ้นและหลินยี่ปิดประตูขณะหลบ ด้วยการเตะของฝ่ายตรงข้ามเตะประตูออกโดยตรง หลานชายคนนี้แข็งแกร่งมากไหม แม้ว่าหลินยี่จะประหลาดใจแต่การเคลื่อนไหวในมือของเขาไม่ช้า ใช้มือข้างหนึ่งกดที่คอของคู่ต่อสู้ แต่มันถูกขวางไว้ไม่เป็นไรหลินยี่สะดุดเขา หลินยี่ชกต่อหน้าหลายครั้ง เขาไม่ได้จับมือผู้ชายคนนี้ได้รับการฝึกฝนอย่างชัดเจน หมัดเหล่านี้เร็วและรุนแรงและแว่นตาของพนักงานเสิร์ฟผิวดำก็หลุดออก อีกฝ่ายตะโกนอย่างโกรธจัดและผลักหลินยี่ออกไปด้วยกำลังดุร้าย เขาดึงเท้าออกจากประตูและยืนขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมองขึ้นไปเขาเห็นแจกันที่ขยายออกอย่างต่อเนื่อง และในที่สุดเผิงก็ดังขึ้น แจกันถูกผูกไว้บนหัวของเขาโดยตรง และพนักงานเสิร์ฟผิวคล้ำก็สัมผัสได้เพียงความมืดที่อยู่ตรงหน้าเขา จากนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บหน้าอกและบินตรงไปที่ห้องนั่งเล่น หัวของเขาก็ส่งเสียงดัง ขณะที่เขากำลังจะลุกขึ้นหลินยี่ก็เหยียบเขา นอนลงหลินยี่เหยียบหน้าอกของเขาอย่างหยาบคาย เด็กคนนี้มีพละกำลังความเร็วและทักษะเขาเป็นคนดุอันดับหนึ่งแต่ไม่มีประสบการณ์การต่อสู้หลินยี่ตัดสินข้อมูลของอีกฝ่ายทันที ดังนั้นใน3หรือ2ครั้งอีกฝ่ายก็สับสนและไม่สามารถบอกความแตกต่างระหว่างตะวันออก ตะวันตกเหนือและตะวันตกได้ พนักงานเสิร์ฟผิวคล้ำต้องการจะผลักเท้าของหลินยี่ออกไปอีกครั้งด้วยมือของเขาแต่คราวนี้มันไม่ง่ายเลยที่จะผลักเขาออกไป เขาหน้าแดงและยกเท้าของหลินยี่ขึ้น สิ่งนี้ทำให้หลินยี่ประหลาดใจร่างกายของเขาได้รับการอัปเกรดแล้ว แม้ว่าเขาจะไม่มีกล้ามเนื้อไม่กี่ปอนด์แต่ความแข็งแกร่งของเขาไม่ใช่เรื่องตลกสำหรับผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่180ปอนด์เขาบอกว่าเขาจะทิ้งมันทิ้งมองเห็นได้ ผู้ชายคนนี้ขยับเท้าได้ ไม่ใช่คนธรรมดา ปริมาณเท่าไหร่ สกินไลท์สีดำโกรธระเบิดได้สำเร็จและผลักเท้าของหลินยี่ เมื่อเขากำลังจะลุกขึ้นเขาก็เหวี่ยงเท้าข้างหนึ่งมากระแทกไหล่ของเขา แรงนั้นรุนแรงมากจนทำให้เขาบินขึ้นไปกระแทกประตูบานเลื่อนที่เปิดออก ฮึมพนักงานเสิร์ฟผิวคล้ำจับไหล่ของเขาไว้และครางไม่ได้ การเตะของอีกคนหนึ่งทำให้เกิดอาการปวดไหล่เล็กน้อย เมื่อเขากำลังจะลุกขึ้นจากพื้นดิน เขาเห็นโซโนโกะผูกติดอยู่ที่มุมห้อง และเขาก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง อู้วอ โซโนโกะคงเคยได้ยินการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เช่นนี้ เธอรีบร้องเรียกแต่ปากของเธอถูกผ้าปิดปากไว้ โอเค ปลอดภัยแล้ว หลินยี่ก้าวไปอีกสองก้าวถอดผ้าออกจากปากของโซโนโกะแล้วถอดผ้าปิดตาออก เมื่อโซโนโกะเห็นหลินยี่กำลังมาเธอก็ร้องไห้ออกมา พนักงานเสิร์ฟผิวคล้ำชะงักไปครู่หนึ่งเขาจำโซโนโกะได้แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าอีกฝ่ายจะปรากฏตัวในสถานที่นี้ หลังจากเห็นฉากนี้พนักงานเสิร์ฟผิวคล้ำก็ตระหนักว่าเขาดูเหมือนจะทำอะไรผิด 3 นาทีต่อมา ฉันขอโทษ ฉันไม่เข้าใจสถานการณ์ฉันเลยโจมตีคุณ พนักงานเสิร์ฟผิวดำคุกเข่าบนเสื่อทาทามิและโค้งให้หลินยี่90 องศา เมื่อถึงจุดนี้เขาจำตัวตนของพนักงานเสิร์ฟผิวคล้ำผิวดำได้แล้ว แชมป์คาราเต้ออลเจแปนที่ชนะการต่อสู้ 400 ครั้งติดต่อกันมีตำแหน่งเป็นนักคาราเต้ไร้พ่าย นี่คือชายที่ดุร้ายไม่เพียงแต่หลบกระสุนปืนแต่ยังทำลายเสาหินด้วยมือเปล่าด้วย ภายใต้สภาพการมองเห็นที่บดบังเขาจับกระสุนบีบีที่ยิงโดยตำรวจ 11 นายด้วยมือเปล่าและทำให้ทุกคนล้มลง ในการจัดอันดับกำลังอย่างเป็นทางการของตัวละครในงานนั้น อันดับแรกในการปรากฏตัวของตัวละครที่มีระดับ A พิเศษ ดีกว่าตัวเองด้วยซ้ำตอนนี้เขาไม่ได้เป็นแค่ A แล้ว แรงกลับคืนสู่คุณค่าของพลังและการต่อสู้กลับคืนสู่การต่อสู้ สิ่งเหล่านี้เป็นสองสิ่งที่แตกต่างกัน แบบแรกแสดงถึงความแข็งแกร่งของพลังทำลายล้างของคุณ และแบบหลังเกี่ยวข้องกับหลายสิ่งหลายอย่าง เช่นประสบการณ์การต่อสู้ระดับการใช้ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม และปัจจัยอื่นๆ เพื่อตัดสินว่าคุณสามารถต่อสู้ได้หรือไม่ อากาอิชูอิจิก็เหมือนกันกับตัวเขาเองทั้งคู่เป็น A แต่ถ้าพวกเขาต่อสู้กันจริงๆ อากาอิชูอิจิก็เหมือนกับเขาสามารถล้มเคียวโกคุมาโคโตะได้อย่างง่ายดาย ท้ายที่สุดด้วยประสบการณ์มากมายที่นี่การต่อสู้ด้านหน้าอาจประสบแต่ประสบการณ์มากมายสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ถ้ามันเพิ่มขึ้นถึงระดับของการฆาตกรรม คาดว่าคลาสของเคียวโกคุมาโคโตะไม่เพียงพอที่อากาอิชูอิจิจะฆ่า ท้ายที่สุดระดับการลอบโจมตีของผู้คนสามารถฆ่าคุณได้จากระยะ 700 หลาและคุณยังไม่รู้ตัวเลย นี่ไม่ใช่แม้แต่การลอบโจมตีการวางยาพิษและวิธีการอื่นๆที่ร้ายกาจ ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรคนที่เรียนคาราเต้ก็ไม่สามารถเป็นศัตรูกับสายลับได้ เว้นแต่สมองของอากาอิชูอิจิจะถูกน้ำท่วมและเขาแข็งกร้าวกับตัวเขาก็ไม่มีอะไรจะพูด ไม่เป็นไรหลินยี่โบกมือและพูดอย่างไม่ใส่ใจ อย่างไรก็ตามคนที่ถูกทุบตีไม่ใช่ตัวเขาเองดังนั้นเขาจึงให้อภัยเขาอย่างไม่เห็นแก่ตัว ผู้ชายคนนี้เป็นนักแสดงสมทบและเป็นตัวละครที่ดี เครื่องมืออีกคนหลินยี่เลือกที่จะยกโทษให้เคียวโกคุที่ประมาทแต่โซโนโกะนั้นนิสัยไม่ดี มันเป็นความผิดของคุณ โซโนโกะก้าวข้ามสะโพกแล้วมองเคียวโกคุอย่างโกรธเคือง ถ้าไม่ใช่คุณที่จะเข้าไปแทรกแซง ฉันจะไม่ปล่อยให้คนร้ายหนีไปได้ เคียวโกคุมาโคโตะเห็นว่าเทพธิดาโกรธเขาและเขาอดตื่นตระหนกไม่ได้ตอนนี้เขารีบก้มหน้าขอโทษและรีบพูดว่าฉันขอโทษฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเห็นหัวของเขาทุบเสื่อทาทามิหลินยี่จึงตัดสินใจจะออกมาและเป็นคนดีดึงเขาขึ้นและกล่าวว่าลืมไปในที่สุดคุณก็แค่แสดงความกล้าหาญฉันไม่โทษคุณ บทที่ 303 ถ้ามีคนมากมายเช่นคุณที่กระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ในโลกนี้ถึงแม้จะมีความเข้าใจผิดบ้างก็ยังดี อย่างน้อยก็แสดงว่ายังมีความรักในโลกนี้อยู่ใช่หรือไม่ หลินยี่ช่วยเคียวโกคุมาโคโตะและเทซุปไก่สองคำให้โดยไม่พูด เพียวโกคุผู้ซื่อสัตย์และใจดีเพิ่มความชอบให้หลินยี่ทันที ไม่ได้บอกว่ามันดีแค่ไหนแต่อย่างน้อยก็เพื่อขจัดความรู้สึกชั่วร้ายที่เกิดจากคำสาปของศัตรูสาธารณะของเพศชาย ฉันขอโทษฉันผิดเองที่ปล่อยคนร้ายหนีไป เพียวโกคุมองโซโนโกะด้วยความรู้สึกผิด ตอนนี้โซโนโกะโกรธมากจนพ่นลมหายใจและไม่มองหน้าเขา หลินยี่ตบไหล่เขาแล้วพูดว่าไม่เป็นไรฉันรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นใครฉันสามารถโทรหาตำรวจและมอบมันให้ตำรวจจัดการ หลังจากพูดหลินยี่ก็ชี้ไปที่หัวของเขาแล้วพูดว่าเมื่อเทียบกับสิ่งนี้หัวของคุณเริ่มมีเลือดออกปอแล้ว คุณควรไปหาสิ่งที่จะหยุดเลือดไหลก่อน หลินยี่มองไปที่ห้องที่ถูกทำลายเนื่องจากการต่อสู้และกล่าวว่าฉันจะชดเชยให้เองแล้วจ่ายทีหลังแค่บอกหมายเลขให้ฉันทราบโดยตรง หลินยี่ชี้ไปที่ด้านล่างแล้วพูดว่าฉันอยู่ห้อง202เมื่อเห็นว่าหลินยี่ไม่เพียงยกโทษให้ความผิดพลาดของเขาอย่างไม่เห็นแก่ตัวแต่ยังรับเอาความคิดริเริ่มที่จะจ่ายเงินเอง แม้ว่าอีกฝ่ายจะขโมยเทพธิดาของเขาไปแต่เคียวโกคุมาโคโตะก็ชื่นชมอีกฝ่ายไม่ได้ ไม่จำเป็นนี่เป็นความผิดของฉันฉันจ่ายได้เพียวโกคุเป็นคนดีจริงดีจริงเขารู้ความผิดของตัวเองและไม่สามารถรับภาระจากอีกฝ่ายได้ คือฉันเคารพความคิดเห็นของคุณหลินยี่ตบไหล่เขาเหมือนพี่ใหญ่แล้วพูดว่างั้นฉันไปก่อนนะหลังจากพูดเสร็จเขาก็ดึงโซโนโกะที่ยังโกรธอยู่จากไปจากห้อง306เพียวโกคุมาโคโตะอดไม่ได้ที่จะหันกลับมามองทั้งสองคนในตาเต็มไปด้วยความอิจฉาหัวใจเต็มไปด้วยความสูญเสีย จากนั้นเขาก็เอามือแตะศีรษะอีกครั้งเลือดไหลออกมาและเขาก็ไม่ชนะอีกฝ่ายซึ่งทำให้เขาผิดหวังมากยิ่งขึ้นไปอีก กลับไปที่ห้อง202เมื่อไม่มีคนนอกโซโนโกะก็ร้องไห้ออกมาทันทีหลินยี่ปลอบโยนโซโนโกะที่กำลังหวาดกลัวได้ดีหลังจากเกือบจะร้องไห้เธอจำบางอย่างได้และรีบเร่งให้หลินยี่หลินยี่รีบโทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจจับซาโอริอย่าปล่อยให้เธอหนีไปทันทีที่เขาโทรหาตำรวจซาโอริคาโดวากิก็หนีไม่พ้นกฎหมายอย่างแน่นอนเธอจะถูกตำรวจจับในไม่กี่นาทีและเธอจะต้องติดคุกอย่างแน่นอน แต่บางทีหลังจากที่เธอถูกส่งตัวเข้าคุกด้วยตัวเองเธอก็หนีไปได้ ปล่อยให้เธอเป็นอิสระดีกว่าปล่อยให้เธอกลับไปที่เกาะบิคุนิและถูกมิโคโตะชิมาบุคุโระฆ่า สำหรับคนประมาทเช่นเธอทางที่ดีควรออกจากระบบบัญชีโดยตรง กลับชาติมาเกิดและก่อร่างใหม่ทั้งสามมุมมองเพื่อไม่ให้ออกมาทำร้ายผู้อื่นในวันอื่น แต่หลินยี่ไม่สามารถบอกโซโนโกะเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วแกล้งโทรหาตำรวจโดยพูดว่าคุณอยู่ที่นี่และพักผ่อนให้เต็มที่ฉันจะลงไปหาอะไรให้เธอกินโซโนโกะพยักหน้าเธอกระตุ้นเมื่อนายกลับมาอย่าลืมเอาชานมสองถ้วยมาให้ฉันด้วยต้องใส่น้ำแข็งด้วยโอเคหลังจากดูหลินยี่เดินจากไปโซโนโกะก็หยิบโทรศัพท์ออกมา หลังจากออกจากห้อง202หลินยี่ก็เก็บโทรศัพท์กลับเข้าไปในกระเป๋าเสื้อและไม่ได้โทรหาตำรวจ เมื่อเดินผ่านแผนกต้อนรับพนักงานต้อนรับหญิงเห็นหลินยี่และรีบเรียกเขาไป คุณหลินคุณหลินมาที่นี่หลินยี่เดินไปด้วยความสงสัยและถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณถามฉันว่าเป็นอะไรพนักงานต้อนรับหญิงโกรธเล็กน้อยและในเวลาเดียวกันก็พูดขึ้นอย่างกังวลฉันเพิ่งใส่หมายเลขห้องที่ฉันให้ไว้กับคุณและสิ่งนี้เกิดขึ้นโอ้ไม่ต้องกังวลมันเป็นแค่ความเข้าใจผิดบางอย่างหลินยี่ยิ้ม เข้าใจผิดพนักงานต้อนรับหญิงพูดด้วยดวงตาเบิกกว้างประตูถูกเตะผ่านรูและประตูบานเลื่อนด้านในก็เสียหายคุณยังบอกอีกว่านี่เป็นความเข้าใจผิดหลินยี่ยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ฉันทำให้แฟนสาวของฉันประหลาดใจแล้วพนักงานเสิร์ฟก็คิดว่าฉันคิดผิดกับเธอเราเลยทะเลาะกันหลังจากนั้นไม่นานหลินยี่ก็ถามใช่ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างอัญญประกาศคู่เขาถูกเรียกไปที่สำนักงานของผู้จัดการพนักงานต้อนรับหญิงชี้ไปที่สำนักงานในระยะไกลและพูดว่าถ้าเป็นเช่นนี้เขาอาจจะโดนไล่ออกโอ้หลินยี่พยักหน้าและเขาไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับผลลัพธ์นี้ สำหรับการไล่ออกเขาคือแชมป์คาราเต้ของญี่ปุ่นทั้งหมดและเขายังเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ชนะการต่อสู้ติดต่อกัน400 ครั้ง กังวลไหมว่าคนแบบนี้จะหางานไม่ได้อ้อห้องของแฟนเธอไม่ว่างกรุณาขอให้เธอเข้ามาและทำตามขั้นตอนในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าพนักงานต้อนรับหญิงเตือน โทรศัพท์ฉันพังและฉันกำลังจะเอาไปซ่อมคุณสามารถโทรไปขอให้เธอมาได้หลินยี่กล่าว เข้าใจแล้วหลังจากออกจากโรงแรมหลินยี่ก็ไปเก็บอาหารซื้อชานม3หรือ4แก้วใช้เวลาประมาณ40นาทีจึงจะกลับโรงแรม ก่อนขึ้นบันไดเขาให้ชานมกับแผนกต้อนรับผู้หญิงหนึ่งถ้วยเป็นของขวัญขอบคุณที่ให้หมายเลขห้องอย่างไรก็ตามชานมแก้วนี้ไม่คุ้มมาก หลังจากกลับมาที่ห้องหลินยี่พบว่าโซโนโกะได้นำผ้าห่มออกจากตู้เสื้อผ้าแล้วนอนลงและผลอยหลับไป เขาไม่ปลุกอีกฝ่ายหนึ่งให้ตื่นอย่างไรก็ตามในหนึ่งวันเธอได้พบกับสิ่งที่น่าตื่นเต้น3อย่างเช่นการแข่งรถลากบ้านผีสิงและการลักพาตัวและพลังงานของเธอหมดลงแล้ว คุณควรพักผ่อนจริงๆเขาไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนักและเขาก็ลงเอยด้วยการเดินทางลงดินเพียงครั้งเดียว ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วความง่วงก็มาเยือนอย่างรวดเร็วหลังจากที่หลินยี่เล่นโทรศัพท์อยู่พักหนึ่งเขาก็อดไม่ได้ที่จะเหนื่อยและหลับตาลง แม้ว่าร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปมากแต่เขาก็ยังคงเป็นมนุษย์ ฉันไม่รู้ว่าฉันหลับไปนานแค่ไหนเมื่อหลินยี่ตื่นขึ้นเขาก็สังเกตเห็นการเคลื่อนไหวรอบตัวเขา เขาลืมตาขึ้นและเห็นว่าบริเวณโดยรอบมืดสนิท มันมืดหลังจากที่หลินยี่คิดไอเดียนี้ขึ้นมาเขาก็ปฏิเสธ เพราะเขาพบว่ามือและเท้าของเขาไม่สามารถขยับได้ และตาของเขาถูกปิดตาและปากของเขาถูกปิดผนึก มันไม่มืดแต่เขาถูกลักพาตัวไปหลังจากรับรู้ข้อเท็จจริงนี้หลินยี่ก็อดไม่ได้ที่จะบ่นว่าเขาไม่ได้กันวอลอเมื่อออกไปข้างนอกวันนี้หรือหลังจากที่โซโนโกะถูกลักพาตัวคราวหน้าเธอจะถูกลักพาตัวหรือไม่อย่างน้อยเราต้องพูดถึงมันในวันนี้ใช่ไหมหลังจากบ่นหลินยี่ก็จดจ่อกับความรู้สึกกรอบข้าง บริเวณโดยรอบสั่นเล็กน้อยและดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในรถ แล้วเขาก็ถูกลักพาตัวไปเองแล้วโซโนโกะล่ะหลินยี่คิดเกี่ยวกับมันและเปิดวิสัยทัศน์บุคคลที่3ของโซโนโกะอย่างเงียบๆเขาพบว่าโซโนโกะนั่งอยู่ข้างๆเขามือและเท้าของเธอถูกมัดด้วยตาและปากของเธอถูกผนึกไว้ แล้วทำไมเราถึงถูกลักพาตัวไปความคิดผุดขึ้นในหัวของหลินยี่บทที่304หลังจากตื่นนอนหลินยี่ไม่ได้เคลื่อนไหวพิเศษใดๆและไม่พยายามต่อต้าน เพราะนอกจากโซโนโกะแล้วยังมีคนลักพาตัวในชุดดำอีก2คนคอยคุ้มกันพวกเขาอยู่ เมื่อมือและเท้าของเขาถูกมัดพลังการต่อสู้ของเขาลดลงอย่างรวดเร็วและหากเขาพยายามต่อต้านเขาอาจถูกทุบตีกับพื้นด้วยซ้ำ ที่จะน่าเกลียดนอกจากนี้หลินยี่คิดว่าเขาเคยชินกับการขยับศีรษะก่อนแล้วจึงค่อยขยับมือ ขอนึกก่อนว่าทำไมจู่ๆเขาถึงถูกมัดเขานอนหลับสบายในห้องของเขาอย่างชัดเจนประตูถูกล็อกด้วยตัวเองหากมีคนทำร้ายประตูเขาจะตื่นขึ้นจากความตกใจอย่างแน่นอน แต่เขาไม่ตื่นซึ่งหมายความว่าประตูถูกเปิดโดยกุญแจ ด้วยความระแวดระวังของเขามันเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกพาตัวไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว ดังนั้นจะต้องมีใครสักคนแอบเข้ามาใกล้เขาและใช้ยานอนหลับเพื่อทำให้ตัวเองและโซโนโกะมึนงง จากนั้นเขาก็เริ่มขนตัวเองและโซโนโกะออกไปหากนำออกไปโดยตรงจะดึงดูดความสนใจได้อย่างแน่นอนดังนั้นส่วนใหญ่จึงใส่ตัวเองและโซโนโกะไว้ในกระเป๋าเดินทาง เอาพวกเขาออกจากโรงแรมแล้วมัดตัวเองและโซโนโกะแล้วยัดเข้าไปในรถไม่รู้นานแค่ไหนกว่าจะตื่นหลังจากครุ่นคิดเล็กน้อยหลินยี่พิจารณาว่าคนที่ลักพาตัวเขาไปนั้นเป็นมืออาชีพมาก ตั้งแต่เปิดประตูและบุกรุกไปจนถึงการลักพาตัวเข้าไปในรถมีขั้นตอนที่ราบรื่นซึ่งแทบไม่ต่างจากการแสดงในหนังเลย เป็นไปได้ไหมที่คนในองค์กรมาก่อกวนเขาผิดถ้ากลุ่มนักฆ่าไต่สวนก็จะถูกไต่สวนโดยตรงที่โรงแรมและไม่ต้องมีการลักพาตัวเลยหลังจากการพิจารณาคดีในทันทีพวกเขาจะฆ่าเขาเพื่อปิดปาก แล้วจะเป็นใครหลินยี่อยากรู้เรื่องนี้มากเพียวโกคุตัวจริงหรือเปล่าผู้ชายที่ดูซื่อตรงและหน้าด้านเป็นใบหน้าที่ต่างไปจากเดิม พอเห็นอยู่กับเทพธิดาก็โกรธและลักพาตัวตัวเองขณะที่หลินยี่กำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้รถก็ขับเข้าไปในบ้านพักในเขตชานเมือง ในไม่ช้าหลินยี่และโซโนโกะถูกนำออกจากรถและขังอยู่ในห้องในวิลล่า นอนอยู่นิ่งๆอย่าขยับ หลังจากเตือนแล้วพวกเขาก็ออกจากห้องไป จากวิสัยทัศน์บุคคลที่3ของโซโนโกะหลินยี่เริ่มต่อสู้อย่างช้าๆหลังจากเห็นว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง แม้ว่าพวกเขาจะมัดหลินยี่ด้วยเชือกแต่หลินยี่ก็ใช้กำลังดุร้ายเพื่อดึงเชือกซ้ำแล้วซ้ำอีก 15 นาทีต่อมาเชือกถูกเปิดออก ในทางกลับกันเลือดบนข้อมือของเขาจากการถูเชือกก็เบลอ มีแม้กระทั่งเลือดหยดลงบนผ้าปูที่นอน หลังจากปล่อยมือหลินยี่ก็รีบถอดผ้าปิดตาผ้าในปากและเชือกที่เท้าของเขาออก หลังจากได้ยินการเคลื่อนไหวจากด้านของหลินยี่โซโนโกะก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ไม่ต้องพูดอะไรฉันจะแก้มัดให้ หลังจากที่หลินยี่สั่งไม่ให้โซโนโกะพูดเขาก็เริ่มช่วยเธอแก้เชือก หลังจากถอดผ้าปิดตาของโซโนโกะแล้วโซโนโกะก็ดูตกใจเล็กน้อยเธอถามอย่างรวดเร็วว่านายหลุดออกมาได้อย่างไร หลังจากพูดจบเธอเหลือบมองที่ข้อมือของหลินยี่ซึ่งเต็มไปด้วยเลือดเธอพูดอย่างทุกข์ใจข้อมือของนายไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรมันเป็นแค่แผลเนื้อหลินยี่หยิบผ้าพันแผลพิเศษจากกระเป๋ามิติที่4แล้วยื่นให้โซโนโกะแสดงว่าอีกฝ่ายกำลังห่อข้อมือโซโนโกะหยิบผ้าพันแผล Special Effect และอดไม่ได้ที่จะถามนายเอาผ้าพันแผลไว้ที่ไหนโอ้นี่เป็นของขวัญจากใครบางคนเมื่อซื้อชานมหลินยี่เต็มไปด้วยเรื่องไร้สาระโซโนโกะพันผ้าพันแผลที่ข้อมือของหลินยี่ขณะที่มองเขาด้วยสายตาที่เข้าใจยากซื้อชานมแล้วให้ผ้าพันแผลแปลกจังใช่ฉันก็รู้สึกแปลกเหมือนกันหลินยี่พยักหน้าและกล่าวว่าแต่มันแปลกเล็กน้อยแต่โชคดีที่มันสะดวกหลังจากที่มือเปื้อนเลือดของเขาถูกพันด้วยผ้าพันแผลผ้าพันแผลเทคนิคพิเศษก็เริ่มทำงานความเจ็บปวดและความรู้สึกแสบร้อนก็ลดลงอย่างมาก โซโนโกะเธอรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นหลังจากนำผ้าพันแผล Special Effect กลับมาหลินยี่ต้องการรู้บางสิ่งจากปากของโซโนโกะ ฉันอาจจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโซโนโกะพูดด้วยท่าทางตื่นตระหนกและกังวลหือคำตอบค่อนข้างคาดไม่ถึงสำหรับหลินยี่เขาไม่ได้คาดหวังว่าโซโนโกะจะรู้จริงๆถ้าฉันเดาถูกพวกเขาน่าจะมาหาฉันโซโนโกะขอโทษหาเธอหลินยี่ยังคงถามต่อไปใช่โซโนโกะไม่กล้าสบตาหลินยี่เธอพูดจริงๆแล้วฉันเป็นลูกสาวของกลุ่มซึซึกิฉันรู้เรื่องนี้แล้วแต่เพื่อแสดงความเคารพต่อเธอฉันควรจะแสร้งทำเป็นว่าเพิ่งรู้ อะไรนะหลินยี่ประหลาดใจและพูดอย่างเหลือเชื่อกลุ่มซึซึกิคือสมาคมซึซึกิใช่หรือไม่เธอคือลูกสาวของประธานสมาคมซึซึกิใช่โซโนโกะพยักหน้าเธอพูดด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยการตำหนิตัวเองว่าฉันคิดว่าพวกเขาลักพาตัวฉันบางทีเพื่อเรียกค่าไถ่พูดแล้วโซโนโกะจับมือของเธอกัดริมฝีปากและดูหงุดหงิดท้ายที่สุดนี้เรื่องแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วโอ้เป็นอย่างนี้นี่เองหลินยี่รู้สึกตัวหลังจากถูกโซโนโกะแตะต้อง โซโนโกะเป็นลูกสาวคนโตของลูกสาวและเธอก็เป็นที่รักของซึซึกิโทโมโกะหากเธอลักพาตัวเธอไปพวกเขาก็สามารถเรียกค่าไถ่ได้อีกมากหลินยี่มองไปที่ห้องนี้ผ้าและเฟอร์นิเจอร์ที่หรูหราและแม้แต่โคมระย้าสีทองที่แขวนอยู่บนเพดานซึ่งเป็นห้องนอนที่หรูหรามาก เขากล่าวว่าคนลักพาตัวกักขังเราในห้องนอนที่หรูหราเช่นนี้ฉันบอกไม่ได้ว่าเขาขาดเงินโซโนโกะกล่าวว่าบางทีมันอาจจะเป็นคู่แข่งธุรกิจของพ่อของฉันอัญญประกาศคู่หลินยี่คิดดูแล้วรู้สึกว่ามีเหตุมีผลถ้าคนลักพาตัวไม่มีเงินตอนนี้พวกเขาจะอยู่ในห้องเล็กๆที่มีพื้นที่ไม่ถึง15ตารางเมตร นายไม่ต้องกังวลโซโนโกะเริ่มปลอบหลินยี่และกล่าวว่าหลังจากที่พวกเขาเจรจาข้อตกลงกับพ่อของฉันแล้วพวกเขาจะปล่อยพวกเราไปจะเห็นได้ว่าเธอคือประสบเรื่องแบบนี้จริงๆหลินยี่มาที่หน้าต่างเปิดมุมม่านแล้วมองออกไปข้างนอกเลิกคิ้วขึ้นโดยไม่ตั้งใจสนามหญ้านี้ใหญ่มากมันต้องใหญ่เท่ากับสนามเด็กเล่นใช่ไหมรับเหลือกของเสือดาวทั้งหมดจากสนามหญ้านี้หลินยี่อาจจะรู้ว่าวิลล่าหลังนี้ใหญ่แค่ไหนหลินยี่ปิดม่านลงพูดกับโซโนโกะว่ามันลำบากนิดหน่อยที่นี่ใหญ่กว่าที่ฉันจินตนาการไว้และมันไม่ง่ายเลยที่จะหลบหนีโซโนโกะได้ยินว่าหลินยี่กำลังจะหนีและรีบล้มเลิกความคิดของเขาและชักชวนไม่ให้เขาหนีหลินยี่อย่าทำสิ่งที่อันตรายพวกเขาไม่กล้าทำร้ายเราหลังจากการทำธุรกรรมสำเร็จเราสามารถออกไปได้บทที่305โซโนโกะรู้สึกว่าการหลบหนีเป็นอันตรายแต่หลินยี่กลับตรงกันข้ามเขาคิดว่าเรื่องนี้ไม่อันตรายเลย เนื่องจากผู้ลักพาตัวต้องการใช้โซโนโกะเป็นตัวต่อรองกับกลุ่มซึซึกิเงื่อนไขแรกคือทำให้แน่ใจว่าโซโนโกะยังมีชีวิตอยู่ ด้วยเงื่อนไขหลักนี้รับประกันปัญหาความปลอดภัยส่วนบุคคล ไม่โดนฆ่าจะกลัวอะไร มันต้องหนี อย่างไรก็ตามหากเขาถูกจับได้เขาอาจถูกขังอีกครั้งอย่างมากที่สุด ไม่ต้องกังวลทุกอย่างจะเรียบร้อย หลินยี่มองโซโนโกะอย่างมั่นใจ ฉันจะพาคุณออกไป โซโนโกะไม่พูดอะไรมากเพียงพยักหน้าอย่างเงียบๆ มือถือถูกเอาไปไม่รู้เวลาปัจจุบันแต่ถ้ามองท้องฟ้าน่าจะ8 หรือ 9 โมงเย็น กลางคืนเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะหลบหนี หลินยี่พิงประตูฟังอย่างระมัดระวังจากภายนอกและได้ยินคนพูดคลุมเครือ แต่ประตูนั้นหนาเกินกว่าจะได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูด โซโนโกะเดินเงียบๆมาที่หลินยี่และถามอย่างระมัดระวังว่านายจะออกไปหรือไม่ หลินยี่พยักหน้าและพูดว่าใช่ ข้างนอกประตูมี2 หรือ 3 คนฉันสามารถจัดการพวกเขาได้อย่างรวดเร็ว โซโนโกะถามต่อแล้วไงต่อล่ะ ก่อนที่อีกฝ่ายจะพบเราให้หนีออกจากวิลล่านี้ให้เร็วที่สุดแล้วขับรถหนีไป หลินยี่พูดอย่างคร่าวๆเกี่ยวกับแผนการของเขา แผนนี้เป็นเพียงโครงร่างและไม่มีรายละเอียดเนื่องจากมีตัวแปรมากเกินไปในการดำเนินการนี้ เช่นจำนวนผู้ลักพาตัวผู้ลักพาตัวมีปืนหรือไม่ประตูวิลล่าถูกล็อกและอื่นๆ ไม่มีรายละเอียดมีแต่โอกาสในการลงมือ ถอยกลับก่อน หลินยี่เรียกโซโนโกะให้ถอยไป2 ก้าวเกรงว่าเธอจะเข้าไปใกล้เกินไปและถูกจับเป็นตัวประกัน ได้ โซโนโกะพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง รอที่นี่ ฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ หลินยี่พร้อมที่จะออกไปจัดการกับพวกลักพาตัวแล้ว โอเค ระวังตัวด้วย โซโนโกะบอกหลินยี่ อย่าฝืนตัวเอง ไม่ต้องห่วงฉันแข็งแรงกว่า หลินยี่ยิ้มแล้วเปิดประตูอย่างเงียบๆเดินออกไปอย่างช้าๆแล้วปิดประตู หลังจากหลินยี่ออกจากห้องโซโนโกะรีบเดินไปที่ประตูเอาหูไปด้านข้างและฟังอย่างระมัดระวัง ไม่ได้ยินเสียง เรื่องนี้ทำให้โซโนโกะขมวดคิ้วเล็กน้อยเป็นไปได้ไหมที่คนเฝ้าประตูถูกจัดการแล้ว เมื่อความคิดมาถึงจุดนี้โซโนโกะสังเกตว่าประตูถูกผลักเปิดและเธอก็ถอยกลับไปสองก้าวอย่างรวดเร็ว เธอเห็นหลินยี่เข้ามาโดยหันหลังไปข้างหลังและลากคนร้ายในชุดสูทสีดำด้วยมือทั้งสองข้าง สิ่งนี้ทำให้โซโนโกะตะลึงและมันได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว เธอไม่ได้ยินอะไรเลย หลังจากลากตัวผู้ลักพาตัวหลินยี่ก็ออกไปและลากคนอื่นเข้ามา โซโนโกะถามอย่างกังวล คุณฆ่าพวกเขาเหรอ ไม่ หลังจากที่หลินยี่โยนผู้ลักพาตัวคนที่สองลงไปที่พื้น เขาก็หายใจออกและพูดว่า ฉันทำให้พวกเขาสลบไป แล้ว ฉันจะไปหาเชือกแล้วมัด โซโนโกะพูดแล้วรีบหันหลังวิ่งไปที่เตียงเพื่อไปเอาเชือก เมื่อเธอกลับมาเธอเห็นหลินยี่หยิบเสื้อผ้าของคนอื่น เธอถามว่านายทำอะไร ชุดนี้เด่นเกินไปให้เปลี่ยนดีกว่า หลินยี่ชี้ไปที่ชุดลำลองของเขาแต่ที่จริงแล้วด้วยเครื่องแต่งกายของชุดนี้เขาสามารถใส่สูทอันธพาลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขา โอ้ โอ้ โซโนโกะพยักหน้าโดยไม่พูดอะไรและเริ่มมัดมือและเท้าของผู้ลักพาตัว ตกลงไปกันเถอะ หลังจากที่หลินยี่เปลี่ยนชุดเข้ารูป เขาก็ใช้สูทอันธพาลทันที เวลาเป็นสิ่งมีค่าอย่าเสียเวลากับพวกลักพาตัว ใช่ โซโนโกะพยักหน้าตามหลินยี่แล้วออกจากห้องนอน ตามฉันมาปลอมตัวเป็นเหยื่อ หลินยี่เดินไปที่ทางเดินอย่างช้าๆน้ำเสียงของเขาอ่อนโยนและทรงพลัง และเขาไม่ได้ยินเสียงตื่นตระหนกใดๆราวกับว่าเขาเป็นผู้ลักพาตัว โอเค โซโนโกะช้าลงตามหลังหลินยี่แล้วเดินก้มหน้าราวกับว่าเธอถูกพาตัวไปสอบสวน แม้ว่าวิลล่าจะค่อนข้างใหญ่แต่ก็มีกฎเกณฑ์ในการออกแบบตราบใดที่เขาสามารถหาบันไดลงไปได้ก็หาทางออกได้ง่าย ผ่านไปครึ่งทางจู่ๆก็มีผู้ลักพาตัวสองคนมาที่มุมห้อง พวกเขากำลังคุยกันและหยุดทันทีหลังจากเห็นหลินยี่และโซโนโกะ เมื่อพวกเขากำลังจะอ้าปากพูดอะไรบางอย่าง พวกเขาหยุดด้วยเหตุผลบางอย่าง หนึ่งในนั้นเขามองไปที่หลินยี่ขมวดคิ้วและพูดว่าคุณเป็นใครทำไมฉันไม่เคยเห็นคุณเลย ฉันเพิ่งมาใหม่ หลินยี่เดินไปข้างหน้าและพูดว่าเมื่อกี้เจ้านายเรียกฉันจะพาเธอไปพบเขา จริงหรือแต่ของผู้ลักพาตัวรีลงเล็กน้อยและดูเหมือนเขาจะไม่เชื่อหลินยี่เขาพูดอย่างระมัดระวัง ฉันจะตรวจสอบก่อน เขาดึงปลอกคอและหันศีรษะ เมื่อเห็นการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งเช่นนี้ หลินยี่รู้ว่าเขาไม่สามารถปลอมตัวได้แล้ว ดังนั้นเขาจึงวิ่งไปโดยไม่พูดอะไรและตัวเขาก็ลอยออกไป ผู้ลักพาตัวเตรียมพร้อมมาเป็นเวลานานแล้ว และเขาก็รีบหลบด้านข้าง หลังจากที่หลินยี่ลงจอดผู้ลักพาตัวอีกคนหนึ่งก็กระโดดขึ้นบนหลังของเขาอย่างรวดเร็วและล็อกคอด้วยมือทั้งสองข้าง การแสดงออกของหลินยี่ไม่เปลี่ยนแปลงเขาจับผมของเขาแล้วดึงมันอย่างแรง คนลักพาตัวกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด หลินยี่กระทืบเท้าของเขาและกระแทกที่หน้าท้องส่วนล่างของเขาด้วยศอก คนลักพาตัวกรีดร้อง หลังจากหลุดจากการควบคุมของเขาได้อย่างง่ายดาย หลินยี่ก็หันกลับมาและเตะเขาเข้าที่หน้าอกเตะเขาไปที่กำแพงและสลบไป ผู้ลักพาตัวที่หลบเลี่ยงฝีเท้าของหลินยี่ไม่คิดว่าหลินยี่จะดุร้ายนักก่อนที่เขาจะมีเวลาทำอะไรอีกฝ่ายก็ล้มหนึ่งในผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาในทันที ทำให้เขารู้ว่าคนนี้ไม่ง่ายและเขาไม่สามารถแก้ปัญหาอีกฝ่ายได้เลย เขารีบพูดกับปลอกคอว่าเป้าหมายกำลังหลบหนี รีบไปที่ชั้น2เพื่อรับการสนับสนุน ขึ้นมาที่2ขอความช่วยเหลือ ทันทีที่เขาพูดจบหลินยี่ก็พูดเมื่อเขารีบอยู่ข้างหน้าเขาผู้ลักพาตัวยังคิดเรื่องนี้อยู่2ครั้งเพื่อชะลอเวลา เป็นผลให้แขนของเขาถูกหมัดเสมือนของหลินยี่หลอกเพื่อปกป้องศีรษะของเขาช่องท้องส่วนล่างของเขาไม่มีการป้องกัน เขาถูกตีและเขาคุกเข่าลงด้วยความเจ็บปวดทันที หลินยี่เตะหน้าของเขาและพูดกับโซโนโกะว่าเราถูกค้นพบแล้วหนีกันเถอะ โอ้โอ้โซโนโกะรู้ว่าหลินยี่ฝึกฝนมาแต่เธอไม่ได้คาดหวังเขามันวิเศษมากเขาล้มสองคนนั้นในระยะเวลาอันสั้นปล่อยให้เธออยู่ในภวังค์ชั่วขณะหนึ่งและเมื่อเธอกลับมารู้สึกตัวหลินยี่ได้เดินไปในระยะทางที่กำหนดแล้ว โซโนโกะรีบวิ่งตามไป ตรงหัวมุมเป็นบันได เมื่อหลินยี่กำลังจะลงไปผู้ลักพาตัวสี่คนก็ขึ้นมา หลินยี่ไม่ได้คิดเกี่ยวกับมันเขาเพียงแค่กระโดดลงไปและทุบฝูงชนด้วยร่างกายของเขาเป็นอาวุธก่อนที่ผู้ลักพาตัวทั้งสี่จะมีปฏิกิริยาหลินยี่ได้ทุบลงไปแล้วผู้ลักพาตัวทั้งสี่เป็นเหมือนหมุดบอลถูกทำให้ล้มลงเหมือนลูกโบลิ่งและล้มลงในบันได